สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง สำหรับเพลงฮักสาวคราวแม่ของนายห้างโจก็ได้นางเอก เอ็ม วี แล้วนะครับพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นโพสต์ถาม เอฟ ซี ว่าลองทายเบิ่งดูว่านางเอกเพลงนี้สิเป็นผู้ใดล่าสุดนี้เพิ่นก็เปิดตัวนางเอก เอ็ม วี เรียบร้อยนะครับพี่น้อง นางเอก เอ็ม วี นักแสดงนำรับบทโดยเอมมี่แม็กซิม ถ่ายวันที่เก้ากันยายนนะครับพี่น้อง นักแสดงชายสิเป็นผู้ใดกะทารุ่นนายห้างโจเล่าว่า วันที่ สิบแปด กันยายนรอชมและกะรอฟังทั่วโลกลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับพี่น้อง ก็ได้มี เอฟ ซี เพิ่นเข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ของนายห้างโจที่เพิ่นถามว่าอยากเห็นไผเป็นนางเอก เอ็ม วี เพิ่นก็ได้ตอบว่าเอมมี่เหมาะสมที่สุด เพื่อความสัมพันธ์ทางงานบันเทิงที่กว้างขึ้น ประกอบกับเอมมี่ก็เป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงลงโตที่สุดเพิ่นว่า แล้ว เอฟ ซี เพิ่นก็ทายเข้ามานำว่าเพลงนี้ชื่อเพลงว่าฮักสาวคราวแม่ ก็ต้องใส่พระเอกเป็นหนุ่มวัยรุ่น แล้วหนุ่มวัยรุ่นในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีอยู่หลายคนนะครับพี่น้องเพิ่นก็ประมาณว่าสิมี น้องต้นน้ำมานะน้องฟิล์มไดมอนด์ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ส่วนนายห้างโจเพิ่นสิเลือกเอาผู้ใดมาเป็นพระเอกซำน้อยใน เอ็ม วี ของเพิ่นพี่น้องก็ท่ารอชมนะครับ วันที่เก้ากันยายนถ่าย เอ็ม วี
ฮักสาวเท่าแหง สาวเท่ายอดฮิต เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย